ยินดีต้อนรับทุกคนนะเข้ามาสู่ การนำเสนอเกี่ยวกับ OPCAT นะครับ OPCAT คือ Smart Contract ตัวหนึ่งในหลายพันเป็นหมื่น Smart Contract ในโลกนะครับ Smart Contract ตัวนี้มันอยู่ที่บล็อกเชน Tron ซึ่งเป็นบล็อกเชนที่ดีที่สุดในโลกตัวหนึ่งนะครับ แต่ไม่รู้ที่หนึ่งหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับ โดย OPCAT เนี่ย เขาจะมีคอนเซปต์ในส่วนของ Smart Contract ตรงนี้ว่า Decentralized Smart Contract Network ก็คือเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์เครือข่ายโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ไร้ศูนย์กลาง ความหมายก็คือมันทำงานเองได้โดยไม่ต้องอาศัยคนนั่นเองนะครับ ทีนี้ OPCAT คืออะไร OPCAT มันคือ Decentralized Networking Protocol ก็เมื่อกี้ครับ มันคือโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะฮะ ที่ไม่มีศูนย์กลาง ไม่มีเจ้าของไม่มีตัวตน ไม่มีคนดูแลมันนะครับในเมื่อเข้าอยู่บล็อกเชนมันทำงานอยู่บล็อกเชน Tron เหมือนเมื่อกี้หลายคนอาจจะเข้ามาไม่ทันที่ผมพูดถึงDappRadar แล้วพาไปดู บล็อกเชน Tron ว่ามันมี smart contract อะไรบ้างอยู่ในนั้น OPCAT ตัวนี้มันอยู่อันดับที่ 2 ของโลกนะครับในผมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มาใหม่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ตรงนี้นะครับ อันนี้มันแจ้งผมไปจอยอะไรเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวผมถอยไป อันนี้คือ DappRadar ที่เป็นเว็บไซต์ที่ทำการจัดอันดับ บรรดาบล็อกเชน ที่มี smart contract เข้าไปอยู่ แล้วก็ มีการทำธุรกรรมอันดับหนึ่งถึงสุดท้ายไว้นะครับ อันนี้ก็ของ Tron นะอันนี้คือบล็อกเชนจากทั่วโลกเยอะแยะมากมายนะครับ ของไทยแล้วก็มีแต่ไม่ติดอันดับนี้หรอกครับ ของไทยเล็กๆนะครับ Tron นี่ระดับโลกนะครับ แล้วก็ Tron เนี่ยก็จะมีบรรดา smart contract เข้ามาอยู่รู้หลายพันมั้งในนี้ครับ หลายหน้ามาก นะครับ แล้วมันก็จะมีการจัดอันดับการทำธุรกรรม ก็คือการเข้าไปใช้งานนั่นแหละครับ ว่าอันดับหนึ่งใครอันดับสองใครมันจะเป็นแบบ real time นะครับ ตอนนี้ อันดับสูงสุดคือเลขหนึ่งตัวนี้คือของ SunSwap ก็คือเป็น smart contract ที่เกี่ยวกับเรื่องของการ แลกไม่ใช่แลกการเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลให้เป็นจากสกุลหนึ่งไปยังสกุลหนึ่งเป็นของ Tron เองเลยครับคือ SunSwap อันดับสองนี่คือ OPCAT นะครับ OPCAT มีคนทำธุรกรรมมากเป็นอันดับสองของโลกในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ 704 transaction นี่ขนาดลดลงแล้วนะ ขนาดลดลงก็ 44.6% นะ คือการทำธุรกรรมน้อยลง แต่ยังอยู่อันดับสองของโลก การที่จะขึ้นอันดับหนึ่งถ้าว่าเป็นไปได้ไหมก็ไม่แน่เพราะอันดับหนึ่งมัน 4,000 กว่าเนาะเกือบ 5,000 ถ้าเราไปถึง 5-6,000 ก็ชนะ แต่คงไม่ง่ายนะครับ มันต้องรอประมาณสักผมว่าสัก4 3 2 2 เดือนนะ2 เดือนอาจจะนานด้วยซ้ำวันวันหนึ่งจะมีคนทำธุรกรรมเป็นหมื่นนะ อันนี้ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญอย่างน้องรุ่งหน่อย confirm ด้วยว่าน้องรุ่งว่าเป็นไปได้ไหมสักเดือนหนึ่งเราอาจจะมีคนทำ transaction ต่อวัน24 ชั่วโมงเป็นหมื่นน้องรุ่งลองดูสิครับเป็นไปได้ไหม
ผมว่าเป็นไปได้มากเลยครับผม
ใช่ใช่
เป็นไปได้มากเพราะว่าการเติบโตของเรามันเป็นเติบโตแบบ exponential นะครับ
ใช่ใช่
2 4 8เนี่ย
เออนี่
แล้วก็คนเริ่มรู้จักบล็อกเชนกันมากขึ้นด้วยครับ
ใช่ ก็พวกเราเนี่ยครับที่เป็นสื่อต่อเพราะเมื่อคนเข้ามาทำเยอะๆตรงนี้มันจะสูงขึ้น เดี๋ยวมันก็ขึ้นอันดับหนึ่งครับ อันนี้ขึ้นอันดับหนึ่งอาจจะยังอยู่ขึ้นยังไม่ได้แต่อันดับสองของโลกจากหลายพัน smart contract คุณรู้สึกไงครับ โอ้โห มันสุดยอดจริงๆนะเรากำลังมาทำธุรกรรมบน smart contract Opcash ที่อยู่ในอันดับสองของโลกบล็อกเชนที่ผมพูดถึงเมื่อกี้มันคือมันเป็นระบบเทคโนโลยีที่จัดเก็บข้อมูลอะสมัยใหม่บนคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันทำงานเองได้เมื่อก่อนคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็เก็บแต่ข้อมูลธรรมดาเป็นโปรแกรมธรรมดานะครับมันไม่เหมือนบล็อกเชนถ้าบล็อกเชนเนี่ยโปรแกรมที่เข้ามาอยู่นี่คือ smart contract มันจะทำงานเองได้โดยไม่ต้องอาศัยคน เพราะฉะนั้นนักโปรแกรมเมอร์ก็มีการเขียนโปรแกรมขึ้นมาต่างๆนานาเพื่อเอาไปใช้งานในบล็อกเชนนะครับหนึ่งในนั้นที่เข้ามาก็คือ Opcash นะครับ มันจะเป็นระบบที่จะตัดตัวกลางออกนะครับ ตัวกลางนะครับที่มันมีมานานแล้วนะครับ คนกลางรวยโคตรๆนะครับ แต่คนที่เกี่ยวข้องก็ได้แค่เศษเนื้อนิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนนี้มันตัดตัวกลางไปเยอะมาก มันลามมาถึงเครือข่ายธุรกิจเครือข่ายแล้วนะครับ มันกำลังมาทำหน้าที่แทนเจ้าของบริษัท แทน CEO แทนผู้จัดการแทนพนักงาน โดยมี smart contract ของแต่ละของ Opcash มาทำหน้าที่แทนนะครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีตัวนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่คนทั่วโลกนะครับเป็นบล็อกเชนนะคนทั่วโลกที่เขามีความรู้เรื่องนี้เขาเชื่อถือมั่นคงมันปลอดภัย เพราะว่าเขารู้ว่าเมื่อ smart contract ใดๆที่เข้าไปอยู่ในนี้แล้วนะมันจะเอากลับมาคืนมาแก้มาไข หรือเข้าไปแก้ไม่ได้ มันจะเป็นอย่างนั้น ตลอดไปมันเป็นอย่างนี้มานานเลย10 กว่าปีแล้วครับนะฮะที่เรารู้จักก็คือตั้งแต่บิตคอยน์จริงๆมันเกิดขึ้นก่อนนั้นอีก แต่มันยังไม่พัฒนามากนักนะมันเป็นมานานแล้วไอ้ตัวบล็อกเชนเนี่ย คนที่เขาเก่งเรื่องนี้เขารู้อยู่แล้วว่าไอ้โปรแกรมที่อยู่ในนี้มันแก้ไขไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นโปรแกรมแบบ Opcash มันอยู่ในนี้ แล้วมันแก้ไขไม่ได้ โอ้เราก็รวยสิใช่ไหมครับ ทีนี้ไอ้ตัวที่อยู่ในบล็อกเชนที่ไปทำหน้าที่เป็นแทนมนุษย์ก็คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า smart contract แปลเป็นไทยก็คือสัญญาอัจฉริยะ คำว่าอัจฉริยะมันเก่งเกินฉลาดนะครับคนเราแค่ฉลาดก็เก่งก็หายากแล้วเนาะ อัจฉริยะเนี่ยมันหนึ่งในล้านหนึ่งในหมื่น มีสักคนหนึ่งอัจฉริยะนี่ครับ คือมัน expert มากเลยหมอเนี่ยเชี่ยวชาญ นะอย่างผมเนี่ยไม่ถึงอัจฉริยะแล้วครับแค่ฉลาดไม่รู้จะถึงหรือเปล่า นะครับ เทียบชั้นพวกนี้ไม่ได้นะครับ วันโปรแกรม smart contract เขาจะถูกเขียนขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์ตามที่ผู้สร้างหรือทีมพัฒนาหรือเขาเรียกว่า developer ต้องการแบบไหนก็เขียนขึ้นมาเขียนเสร็จ test เสร็จ ถูกแล้วต้องเอาเข้าบล็อกเชนไหนดีก็เอาไปเข้า เมื่อเข้าเสร็จปุ๊บคนเป็นเจ้าของก็สิ้นสุดการเป็นเจ้าของทันที ทุกอย่างจะทำงานอิสระ ผ่านโปรแกรมนี้บนบล็อกเชนนะครับ เรื่องข้อดีของการที่บล็อกเชนเข้ามาในโลกนะครับมันก็เกิดข้อดีที่มีผลดีต่อประชากรโลกเป็นส่วนใหญ่ก็คือว่าหนึ่ง เมื่อมันไม่มีความเป็นเจ้าของก็แสดงว่าตอนนี้ เราสามารถเข้าไปทำธุรกรรมได้โดยไม่ต้องงอใคร ถ้ามีแค่มือถือ แล้วก็เข้าไปสู่ระบบได้เลยทุกเวลาทุกที่ทุกเวลานะครับ ไม่ต้องมีคนกลางสบายมากใช่ไหมฮะ ระบบเป็นระบบเปิดมีความเท่าเทียม ก็คือทุกคนที่ใช้งานมันเป็นนะก็ได้สิทธิเท่าเทียมกันครับไม่มีแยกชั้นวรรณะอะไรคนนี้ข้าราชการระดับ7ระดับ10ระดับ11ไอ้นี่ C1 C2 ระดับ2 3หรือชำนาญการธรรมดาชำนาญการพิเศษไม่มี ไอ้นั่นมันคือชนชั้นครับ ไอ้ตำแหน่งต่างๆคือชนชั้น นะที่เขาไม่เรียกชนชั้นเขาเรียกอย่างอื่นก็เลยไม่คิดแต่ที่นี่เท่าเทียมครับ คุณจะยากดีมีจน มีความรู้น้อยรู้มากจบด็อกเตอร์ด็อกแต้หรืออะไรก็ตามเท่าเทียมกันหมดนะครับ ไม่มีลำเอียงผมชอบแบบนี้มากนะครับมากเพราะผมจบเอกสังคมมานะครับจะมีความคิดไปทางนี้ จริงๆผมเคยทำ กิจกรรมประชาธิปไตยที่สอนนักเรียนให้มีพฤติกรรมวิถีชีวิตประชาธิปไตยมาที่โรงเรียนผมเคยอยู่นะ แล้วก็ได้รับความสนใจ ได้ที่หนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ได้ที่หนึ่งของเขตการศึกษา11นะครับได้รางวัลระดับประเทศนะ ไม่เคยพูดถึงนะครับ โรงเรียนที่จัดกิจกรรมประชาธิปไตยดีเด่นระดับประเทศรับโล่จาก นายสัมพันธ์ทองสมัครสมัยนั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ เป็นโรงเรียนประชาธิปไตยดีเด่นของประเทศไทยนะครับ ผมเป็นเจ้าของโครงการผมใช้เวลาทำมัน ร่วมเกือบ20 ปีนะครับ ที่ทำอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ทีนี้เรื่องความโปร่งใสเปลี่ยนแปลงตรวจสอบไม่ได้เนี่ย ก็ เป็นที่ทุกฝ่ายเขาก็รู้อยู่แล้วว่าบนบล็อกเชนมันไม่มีใครจะแก้ไขได้เพราะฉะนั้นถ้า smart contract ตัวใดเข้าไปอยู่ในบล็อกเชนแล้วมันจะอยู่แบบนั้นอย่างถาวร OPCAT ก็เหมือนกันครับ ระบบบล็อกเชนมันมีความปลอดภัยสูง เรียกว่าตั้งแต่มีบล็อกเชนมานะครับยังไม่เคยมีข่าวว่ามีคนเข้าไปแฮ็กหรือแก้ไขได้ ถ้าจะแฮ็กหรือแก้ไขได้ก็คือแฮ็ก ในนอกบล็อกเชนบนเว็บไซต์อะไรพวกนี้ครับอันนั้นมีแน่นอน แต่บนบล็อกเชนไม่เคยมีว่ามีคนแฮ็กได้ เพราะการแฮ็กหรือเข้าไปแก้ไขระบบมันต้องแฮ็กเข้าไปในคอมพิวเตอร์ที่น้องเคยบอกผมว่าเข้าไปในคอมพิวเตอร์ที่เป็น node นะครับเดี๋ยวใครอยากรู้ว่า node คืออะไรไปศึกษาดูใน Google นะครับ เป็นพันๆ node เนี่ยประพันเครื่องนะครับหลายพันเครื่องเนี่ย พร้อมๆกันถึงจะแก้ไขได้ซึ่งเป็นเรื่องที่โอ้โหเป็นไปได้ยากมากนะครับยากมาก แล้วก็ความ เมื่อมันอยู่บนบล็อกเชนมันก็ไร้พรมแดน มันไร้พรมแดนมันก็เลยทำให้คนที่อยู่ในโลกนี้ เป็นหนึ่งเดียว เพราะฉะนั้นอะไรที่อยู่บนบล็อกเชนเนี่ยนะ มันจะไม่มีประเทศนะครับ มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราอยู่ประเทศไทย ทำออฟฟิศ อยู่ในเมืองไทยจริงๆไม่ใช่ ที่จริงเราอยู่ในประเทศที่เรียกว่าประเทศอินเทอร์เน็ตครับ เราถ้าอยู่ทำงานบนบล็อกเชนเราคือคนในประเทศอินเทอร์เน็ต ในโลกนี้มีประเทศเดียวคือประเทศอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าอยู่บนบล็อกเชนนะครับ นั่นแสดงว่าทุกที่ทุกแห่งมันสามารถทำธุรกรรมนี้ได้ เข้าไปใช้งานได้ ไม่มีประเทศครับ นั่นที่บอกว่าเอ้ยไปมันจะเข้าประเทศไทยได้เหรอ มันเข้าตอนไหน จริงๆแล้วมันเข้าแต่วันแรกนะครับ มันเข้ามาเมืองไทยตั้งแต่วันที่1 ธันวาแล้ว แต่ไม่มีใครรู้จักมัน คนไทยเริ่มรู้จักตอนเนี่ยมีนาเนี่ย ก็เลยไปใช้มันครับ แล้วก็ตื่นตัวมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วคุณลองคิดดูอีก10 ปี 20 ปีเนี่ยมันยังคงอยู่เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย สุดท้ายก็คือเมื่อไม่มีตัวกลางครับ มันก็ไม่มีค่าใช้จ่ายที่คนกลางจะเอาไป นะไม่มีเถ้าแก่ใช่ไหมฮะ ไม่มี นะ ไม่มีพนักงานไม่มีออฟฟิศ นะเพราะฉะนั้น มันก็ไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนั้น แต่ที่มันน่าสะพรึงตกอกตกใจของผู้คนก็คือ ไอ้ออฟแคสเนี่ยนะ นอกจากว่าไม่มีค่าใช้จ่าย คือลดค่าใช้จ่ายมากๆแล้วเนี่ยไอ้เงินที่เข้าสู่ระบบเนี่ยมันจ่ายกลับคืนสู่คุณ และเครือข่ายที่คุณทำงานด้วยกัน4ชั้นทั้งหมด 100% เลยครับ นี่สิครับ มันทำให้คนตกใจครับ โอ้โหทำไมมันจ่ายโหดเหี้ยมขนาดนี้นะครับ แต่ลึกๆแล้วคือมันช่างดีต่อฉันเหลือเกินอะไรประมาณนี้ครับ เพราะเราไม่เคยเห็นใช่ไหมฮะเพราะเหตุผลที่เราต้องทำออฟแคสตอนนี้นะครับ มันเกิดมันด้วยเหตุผลที่ว่า มันอยู่บนบล็อกเชนมันไม่มีคนกลาง มีความเสมอภาคเท่าเทียมโปร่งใสตรวจสอบได้ นะครับปลอดภัยสูงสุดนะครับไร้พรมแดนกำไรสูงเพราะว่าเงินเข้าไปเท่าไหร่มันจ่ายคืนทั้งหมดเลยซึ่งไม่น่าจะมีบริษัทใดในโลกหรือระบบใดในโลกที่จะจ่ายเกินนี้อีกแล้วในอนาคตนับร้อยนับพันปีเพราะมันไม่มีเงินจะจ่ายแล้วมันจ่ายหมดทุกบาททุกสตางค์แล้วคุณจะเอาอะไรอีกล่ะใช่ไหมฮะ นี่ครับแค่สตาร์ทมาเนี่ยครับมันก็ไม่มีใครมาทุบสถิติหรือมาเกทับเรื่องการจ่ายได้แล้วครับ ที่ออฟแคสมันเริ่มต้นอย่าง สะพรึงกลัวมากเพราะจะเกิดคนรวยเกิดขึ้นในปีนี้นะครับ ทั่วโลกเลยนะโดยเฉพาะคนไทยนะโดยเฉพาะทีมของเรานะ หลายร้อยคนจะมีเงินล้าน นะครับ นะหลายร้อยคนจะมีเงินล้าน ใครมีหนี้มีสิน สหกรณ์นะครับ ควรมาเรียนรู้เรื่องนี้ให้หนัก ทุ่มเทให้กับมัน และทำให้ได้ หนี้สหกรณ์มีไม่ถึง10 ล้านหรอกแต่ละคนนะ คุณปลดมันได้ภายในปีนี้ คุณอย่าไปรอหวังใครจะมาปลดให้คุณเลยอย่าฝันกลางวัน ใครจะมีเงินมาปลดให้เราคนไทยทั้งประเทศครูกี่แสนคนนะหนี้กี่แสนล้านกี่ล้านล้าน ใครจะมาปลดให้เราฟรีๆครับเราทำเองครับ ผมยินดีที่จะ ช่วยให้ความรู้เรื่องนี้กับพวกเรานะครับ